หากล้วยมันเหมือน
มีอยู่บ้านมีอีกตัว
ตัวไหนก็บ้านเนี่ยบ้านนี่เนี่ย
ใช่อยู่บ้านมีตัวผู้อีกตัว
มันผสมขายตลอด
ก็ตอนนี้มันยังอายุไม่ถึงอันนี้มันเพิ่งอายุยังไม่ถึงปีเลย เกือบเกือบปีแล้ว ใกล้ละใกล้ละใกล้จะ ได้ผสมละ
เอาไปปล่อยข้างหลังไว้เกิดอะไรเชื่อที่อะไร
มันคนละสายพันธุ์
มันเดากันไม่ได้หรอก
หลังไข่คนละสายพันธุ์
ไอ้ตัวน้ำสีมันสวยก็ดีเนาะ หรือแบบนี้นะ ไอ้ตัวที่ว่าเองไม่เลี้ยงเมื่อก่อน
เอ่อสีเดียวกันพี่สีเดียวกันแต่ว่าหางมันจะลาย เพราะนั้นเขาเรียกชะมด อันนี้เขาเรียกอีเห็น เห็นข้างลาย
แสดงความเคารพอนุสาวรีย์คุณยายเหลียวตรงหน้า
วันหยุดสุดหรรษา
ตรงหน้าระวังไหม
หน้าระวัง
พาลูกสาวมาทำงาน